เมื่อคุณเปลี่ยนความคิด คุณสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวคุณเองได้ มีสามสิ่งที่คุณต้องทำเพื่อที่จะต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเอง หนึ่ง ตื่นนอนตอนเช้าขึ้นมาในทุกๆวัน นั่นเป็นช่วงเวลาทองคำ เวลาที่มีค่าที่สุดสำหรับตัวคุณเอง ให้คุณตัดการเชื่อมต่อจากทุกๆสิ่งที่มันอยู่ภายนอกตัวคุณ ปิดทีวีโทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ งานทุกอย่าง ให้คุณหาที่สงบสงบนั่งทำสมาธิ ทำจิตใจให้สงบมากที่สุด ทบทวนความคิด ความรู้สึกของคุณ แล้วให้อยู่กับปัจจุบันขณะ การที่คุณอยู่กับปัจจุบันขณะ มันจะทำให้คุณมีพลังเพิ่มมากขึ้น มีความคิด มีไอเดียสร้างสรรค์ เพิ่มมากยิ่งขึ้นในการที่คุณจะต่อยอดสิ่งต่างๆ ที่คุณอยากจะสำเร็จ สอง ให้ถามตัวเองว่าคุณต้องการอะไรในอนาคต แทนที่จะเป็นความทรงจำเดิมๆที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีต ฉันต้องการอะไรในชีวิตของฉัน แล้วฉันต้องหาคำตอบยังไง เมื่อคุณไต่ตองคำถามเหล่านี้ คุณจะเจอคำตอบ แล้วคุณได้เปลี่ยนสมองของคุณไปเรียบร้อยแล้ว สาม ให้คุณฝึกซ้อมในใจว่า เมื่อคุณลืมตาขึ้นมา คุณต้องการที่จะเป็นใคร คุณต้องการทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณคิด หรือสิ่งที่คุณปฏิบัติ ให้คุณทบทวนแบบนี้ในทุกๆวัน ซ้ำๆๆๆในทุกๆวัน จนมันกลายเป็นเนื้อเดียวกันกับคุณ คุณไม่สามารถที่จะสร้างอนาคตของคุณได้ ถ้าคุณยังจมอยู่กับอดีตของตัวคุณเอง ให้คุณตัดสินใจเลยว่า คุณจะตัดความรู้สึกไหน คำพูดใดๆที่มันก่อให้เกิดการน้อยเนื้อต่ำใจ ดูถูกตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นฉันทำไม่ได้ ฉันเป็นไม่ได้ ฉันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีตามที่ฉันต้องการได้ แต่ให้คุณตัดสินใจเลยว่า วันนี้ฉันต้องเป็นใคร ฉันต้องสำเร็จแบบไหน ให้คุณใส่ความคิดความรู้สึกนั้นเข้าไปใหม่ทันที เมื่อคุณทำแบบนี้ในทุกๆวัน ทบทวนแบบนี้ในทุกๆวัน บุคลิกภาพของคุณ มันจะสร้างตัวตนใหม่ของคุณขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นวิธีคิด วิธีปฏิบัติ วิธีที่คุณรู้สึก ความรู้สึกของคุณมันจะเปลี่ยนแปลงไป ไปในทางที่ดีขึ้น เพียงคุณหมั่นทบทวน หมั่นทำแบบนี้ในทุกๆวัน คุณก็สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดี แล้วสำเร็จตามที่คุณต้องการตั้งใจไว้อย่างแน่นอน เพียงเราทำแค่นี้ในทุกๆวัน วันนี้เป็นกำลังใจและขอให้ทุกคนมีชีวิตที่งดงาม โค้ชนุช สวัสดีค่ะ